วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรปลอดหนี้หมู่ที่ 4 บ้านเหล่าล้อม ตำบลนาสีนวล อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร เป็นกลุ่มที่มีแนวคิดริเริ่มที่นำผักหวานป่ามาแปรรูปเป็นชาผักหวาน มีรสสัมผัสที่หอมละมุน และมีสรรพคุณบำรุงร่างกายอย่างดีเยี่ยม คุณแม่ทิติมาทองจันทร์ประธานกลุ่มเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนคุณพ่อคุณแม่จะเก็บผักหวานป่ามาประกอบอาหารให้ทาน จึงมีความรู้สึกชอบผักหวานเป็นอย่างมาก ประกอบกับช่วงเวลานั้น คุณแม่ทิติมาเป็นครูฝึกอาชีพ จึงมีแนวคิดในการนำผักหวานป่ามาแปรรูปเพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน
ทีนี้ก็เลยเห็นชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเขาไม่ค่อยมีอาชีพ ก็เลย เอาแนวคิดตัวนี้มาคิดดูว่าเอ๊ะผักหวานเนี่ยเรามาแกงมันก็อร่อย ทีนี้พอเรามาแปรรูปเป็นชานี้คงจะดีนะ แล้วเราก็ไปปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญ ผู้ที่เขาเคยผ่านกระบวนการในเรื่องของทำชามา เราก็ไปศึกษาดูงานหลายที่มา แล้วเราก็มาเอาวัตถุดิบนะมาทำเป็นชา ซึ่งพอทำเป็นชาเป็นมาแล้ว มันตอบโจทย์มากค่ะ ทุกคนสนใจแล้วก็ทานแล้วก็ดื่ม แล้วก็สั่งซื้อ แล้วก็มีออเดอร์ แล้วก็สร้างรายได้ให้แก่กลุ่มและชุมชนค่ะ ตัวนี้มันก็จะเกิดประโยชน์กับ หมู่บ้าน ตำบลชุมชนเรา ซึ่งมันเกิดรายได้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยที่ไม่อดนะคะ
กระบวนการผลิตแต่ละขั้นตอน คุณแม่ทิติมาใส่ใจทุกรายละเอียดเป็นอย่างมาก เริ่มตั้งแต่การหาวัตถุดิบหลักอย่างผักหวาน ที่ปลูกด้วยปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้น ไม่มีเคมีเจือปนแม้สักนิดเดียว และรับซื้อผักหวานป่าจากเครือข่ายของวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้รายได้หมุนเวียนอยู่คู่กับหมู่บ้าน และกลุ่มเกษตรกรปลอดหนี้แห่งนี้อย่างยั่งยืน
อ๋อ อันนี้น่ะ ส่วนใหญ่จะเคมีจะไม่มีเลยนะคะ คือปุ๋ยคอกเป็นหลัก เราจะใส่พวกมูลคอกอะไรพวกนี้ได้เลย ไม่แปลก ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ด หมูเป็นไก่เป็นอะไรมูลเขาน่ะใช้ได้เลย แต่ไม่มีปุ๋ยเคมี จากงานวิจัยมา พอเราทานแล้วเนี่ย มันทำให้แบบพวกที่แบบว่าตัวเองอ่ะ มันไม่กระปรี้กระเปร่า พอทานลงไปแล้วมันทำให้ร่างกายเราเบาขึ้นแล้วก็กระปรี้กระเปร่า นอนหลับสบายตัวนี้ค่ะ มันไม่มีผลอะไรกับร่างกายตัวนี้ ไม่ใช่ยาแต่เป็นดูแลบำรุงร่างกายเรานะคะ ผักหวานนี้ก็คือช่วยบำรุง ไอ้ที่เคยเล่านะคะ ว่ามันมีวิตามิน A วิตามิน C ส่วนอื่นๆก็มีหลากหลาย มันยังต้านอนุมูลอิสระ แต่ถ้าเราทานประจำเนี่ย มันยังต้านมะเร็งได้ด้วย เพราะพืชตัวนี้มันไม่มีพวกเคมีอะไรมาปะปนเลย อันนี้บอกได้เลยว่า ออร์แกนิกค่ะ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรปลอดหนี้แห่งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐหลากหลายหน่วยงาน อาทิ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด สำนักงานพาณิชย์จังหวัด และสำนักงานส่งเสริมการเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ที่คอยดูแล ถ่ายทอดองค์ความรู้ และประสานงานให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้าน รวมถึงจัดหาช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนอีกด้วย
แล้วก็จะมีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ในเรื่องของการถ่ายทอดให้ความรู้นะคะ แล้วก็ประสานงานนะคะหน่วยงานต่างๆ ที่จะเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนในกิจกรรมของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัดนะคะที่จะช่วยออกมาออกแบบผลิตภัณฑ์แพคเกจจิ้งนะคะพาณิชย์จังหวัดที่จะมาช่วยพัฒนาในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าค่ะแล้วก็อบรมให้ความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะมี ความรู้นะคะในการรวมกลุ่มในเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มนะคะ
ชื่อเสียงชาผักหวานป่าของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรปลอดหนี้ไม่ได้โด่งดังเพียงแค่ภายในจังหวัดมุกดาหารเพียงเท่านั้น หลายๆ คนอาจคาดไม่ถึงเลยครับว่า ชาผักหวานป่าก็เป็นที่ถูกตาต้องใจของต่างประเทศเฉกเช่นเดียวกัน
พอชอส่งไปก็ไปข้ามที่อุบลช่องเม็ก พอไปเสร็จก็นั่งรถทัวร์ไป ขอโทษค่ะ อีตอนนั่งไม่ได้นั่งธรรมดานะนั่งรถทัวร์ ถนนเขาอะไปแบบนี้เลยนะ ฉันว่าจะหุ่นดีก็อีท่านี้แหละพอไปถึงเมืองสารวัน ไปจุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางไม่น่าเชื่อ แม่เกิดมาในชีวิต ชาผักหวานเอาไปเท่าไหร่ ขายวันเดียวจบ สนใจมากลาวเป็นอะไรที่ happy ชาผักหวานมาก ไอชาเนี่ยเราทานได้ทุกเมื่อตลอดเวลาพกพาได้ ก็ทำมาก็ มีรายได้ ให้แก่ ชุมชน ชุมชน ชุมชน